ครับผม สวัสดีครับ ต้องรู้ต้องไป ครับวันนี้ก็จะพามาดูเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่คำบุคุตตจิตโต วัดกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ครับผม ซึ่งเหรียญรุ่นแรกนี้สร้างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับผม มาดูกันเลยครับ ครับนี่ก็เป็นสภาพเหรียญทั้งหน้าด้านหลังแล้วก็ขอบตัดครับผม คมชัด ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างเหรียญเพื่อที่จะนำมาให้ท่านดูก่อนที่จะตัดสินใจเช่าหากันครับผม รูห่วงด้านหน้าครับ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ควรดูครับ นี่ก็เป็นรูห่วง รูห่วงด้านหลังครับผม นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งดูให้ชัดๆครับผม เพราะว่ามีเหรียญเก๊สร้างขึ้นมาคล้ายมากครับ นี่ก็เป็นจุดสำคัญครับ ที่ต้องดูครับ ครับนี่ก็เป็นรูห่วงด้านหลังครับ ดูดูรูห่วงแล้วก็ดูขอบเหรียญครับนี่เป็นตัวอย่างที่คมชัดทั้งหน้าหลังรูห่วง มาดูความชัดเจน แคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับผมก่อนที่จะตัดสินใจเช่าหากัน ครับนี่ก็เป็นขอบตัด ขอบตัดตรงระหว่างดูเข็มนาฬิกาที่ห้านาฬิกาครับผม ดูขอบตัด นี่เป็นจุดตายเลยครับสำหรับเหรียญรุ่นแรกครับผมของหลวงปู่คำบุคุตตจิตโตครับนี่ก็เป็นอีกสภาพเหรียญที่ใช้งานที่สึกแล้วขอบตัดก็ยังดูชัดเจนครับนี่ก็อยากให้ดูขอบตัดเป็นหลักครับผม ซึ่งทุกวันนี้มีเหรียญสร้างขึ้นมาคล้ายมากครับผม ก็ถือว่า เก๊เหมือนก็ว่าได้ครับผมดูกันที่ขอบตัดครับผม นี่แหละก่อนที่จะ ตัดสินใจ จ่ายตังค์ ครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าที่คมชัด ครับนี่ก็ดู รายละเอียด นี่เป็นสภาพที่ใช้ครับ เหรียญที่ใช้งานแล้ว ครับนี่ก็เป็นด้านหน้าที่คมชัด สวยงาม ผิวตึง นี่ก็เป็นด้านหลัง ครับดูเหรียญสวยงามครับผมซึ่ง เหรียญรุ่นแรกหรือเหรียญที่ชาวบ้านเรียกว่าเหรียญรุ่นปืนแตกนี้ก็เป็นที่นิยมกันครับผมสำหรับ มีประสบการณ์ครับผมประสบประสบการณ์ เยอะมากครับผมสำหรับเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่คำบุพุทธกิตโตวัดกุดชมพู ครับเป็นที่นิยมกัน ในพื้นที่รู้ดีครับผมสำหรับประสบการณ์เหรียญรุ่นนี้ ครับนี่ก็เป็นขอบตัด ครับขอบตัดระหว่างห้านาฬิกาครับผมดูดูชัดๆครับ ดูชัดๆครับผม ครับ ครับนี่ก็เป็น สภาพ ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ขอบตัด ครับผมก็ ฝากกดติดตามด้วยครับผม ฝากกด ซับสไครบ์ ต้องรู้ต้องไป ขอบคุณครับ